ครับนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนะครับ เอฟ ซี นะนะครับ ฝนทิ้งช่วงหน่อยครับ วันนี้นะครับ ทิ้งช่วงมา สองวันสามวันนะครับ เป็นไก่หนุ่มขึ้นฝูงนะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นประมาณเจ็ดเดือนนะครับ ตอยังตุ่มๆนะ อ่า ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าถ้าเกิดเต็มร่างแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก สองจุดห้า ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ช่าง สองสี่แก่ๆนะครับ จับขึ้นในช่างนะสองสี่แก่ๆนะครับ นี่ ตัวนี้ไล่แม่ไก่อาชีพเลยครับ ก็เลยจับครอบก่อนนะ ครับ เป็นดูดูนะครับ ดูดูนะครับ มีหย่อมกะ นะครับ มีหย่อมกะนะครับ ตามข้อขาตามหัวปีกนะครับ ตามหัวนะนะครับ ตัวนี้เป็นดูดูสวยนะครับเนี่ยนะครับ ก็ครอบได้ หลายวันนะครับ ครอบไว้ก็ยังมามามาถ่ายให้ดูก็ยังไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะฝนตกทุกวันเลยครับ นี่ หุ่นทรงสวยนะครับกล้องผมอาจจะไม่ค่อยชัดนะ หุ่นทรงสวยนะครับ ตัวนี้ก้อยแตกสองข้างนะครับ ก้อยแตกสองข้างเลยนะครับ โบราณก็บอกว่า ก้อยแตกจะตีเจ็บนะครับ ก็เรื่องจริงนะครับส่วนมาก ไก่ก้อยแตกๆเนี่ยนะครับ ก็จะตีเจ็บนะครับ นี่สวยนะครับ ตัวนี้เชื่องมากๆนะครับ ขนาดไก่ยังไม่เคยเลี้ยงนะครับ เนี่ย จับวันสองวันนะครับ เชื่อง มากเลยครับ จับวันสองวันเชื่องเลยครับ นี่ ดีดแรงไม่ได้นะครับ นิ้วยังเคล็ดอยู่ครับ เมื่อก่อนผมดีดเนี่ยป๊อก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 เลย นี่ครับผม สวยๆขึ้นฝูงนะครับ ตัวนี้นะ นะครับ นี่ ลูกพ่อจรวดนะครับ สีสันเหมือนคล้ายๆพ่อนะนะครับ นะครับ แม่ก็เป็น เป็นพนัสร้อยนะครับ ครับผม ยังอ่อนๆนะครับ ในขนหลอดเห็นไหมครับ ขนหลอดตาม ตามคอเนี่ยจะเป็นระบาดขนเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตามตัวเนี่ยเป็นระบาด ระบาดขนค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าไก่เนี่ยนะครับ เขายังไม่เต็มหนุ่มเต็มที่นะครับ ถ้าเขาได้ เก้าเดือนเก้าเดือนสิบเดือนนะครับ เขาก็จะ เต็มร่างนะครับ ตัวนี้ยังโตได้อีกเยอะนะครับ ถ้าใครมีที่ปล่อยนะครับ ตัวนี้ เป็นไก่แววดีอีกหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าเป็นหัวฝูงนะ เป็นหัวฝูงนะครับ เป็นจ่าฝูงนะครับ ไก่จ่าฝูงก็จะมีทีเด็ดนะครับ เป็นของตัวเองอยู่แล้วครับ พวกจ่าฝูงเนี่ยนะครับ นี่ มันอยู่หลังบ้านนี่นะครับ มัน ไม่สู้ตัวเดียวก็คือพ่อจรวดนะครับ นอกนั้นมันคุมฝูงนะ นะครับ นอกนั้นเนี่ยมัน มันจัดการทุกตัวเลยครับ มันไม่สู้พ่อมันตัวเดียวนะครับ ครับผม